จริงๆช่วงนี้ป้าก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเนาะไม่ได้ทำคลิปยาวๆนานละ วันนี้ก็เลยได้ลงสวนสายมาก ลงสวนสายมากเลย ได้มารดน้ำผักมั่ง ผักกาดกำลังจะงามนะคะนั่นคือผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาว ใช้น้ำแบบ ยาวๆเลยไม่ได้รดมาหลายวัน ไม่ได้ลงสวนหลายวันเลยเพราะว่าแดดก็ร้อนแล้วก็บวกกับ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะช่วงเนี้ย โรค โรคแดดร้อนค่ะ ไม่กล้าลงสวนเลย มีอาการเวียนหัวนิดหน่อยก็เลยต้อง หยุดพักไปแป๊บหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วมั้งที่ไม่ได้ลงสวนเลยอ่ะ อันนี้คือพริกนะคะเม็ดดกมากเลย เม็ดดกมากดู จะหาบันไดมาเก็บเม็ดพริกแล้วค่ะ ยาวมากสูงมาก เม็ดก็ดก ผักกาดก็กำลังงาม ผักกาดกำลังงามมีต้นแมงลักช่วงนี้กำลังลงใหม่นะ มีผักกำลังลงใหม่ค่ะ พริก กล้วย อันนี้คือสวนพริกก็มีนะคะมีมีสวนพริกแล้วก็มีผักกวางตุ้ง พริก แล้วก็มี มะเขือเทศกำลังจะออกลูกด้วย ออกดอกแล้ว มีลูกจับมาด้วยค่ะ ต้องได้ลงมาบูรณะแล้วแหละคันนี้ หยุดอยู่บ้านหลายวันแล้วสวนเสริญไม่ลงเลย สะระแหน่ก็ต้องมาใส่ปุ๋ยใหม่แล้วค่ะ หาปุ๋ยคอกมาใส่จะได้งามๆ ตรงนู้นจะเป็นสวนริบบิ้นชาลีเนาะ นี่ก็ต้นพริกเด้อสูงมาก มาทางนี้หน่อย เคล เคลก็บางไปเยอะแล้วค่ะปล่อยไปเยอะแล้ว ปล่อยน้องออกไปเยอะแล้ว อันนี้ยังเป็นพวกล็อตแรกอยู่นะคะเหลือไม่กี่กระถางหรอก น้องก็ไม่ได้ชอบแดดแรงมากเนาะเคยเอาใส่แดดแรงๆแล้วใบใบไหม้ค่ะ ใบแห้งไปหมดเลย ก็เลยต้องกลับมาอยู่ในร่มเหมือนเดิม เคล เคลม่วงนี่สวยมาก ชอบชอบมากๆคือ Scarlet Kale ค่ะสีสวย คือไม่กินเลยนะ เหมือนเอาไว้ประดับเลยค่ะ ประดับสวนสวยดี